สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
เย้
มากันอีกแล้ว
กับอิชิบังออนไล
ออนไล น์
น์
ช่วงนี้อยู่บ้านนะคะ
เงาเงาๆนะครับ
อืม เราก็พร้อมที่จะพังได้ทุกเมื่อ
ครับอ่าตอนนี้วันนี้มาเล่นเรื่องอะไรครับบอล
นี่ใช่ไหมพี่โบ
จูจูสึ
jujutsu
รู้สึก
มาอ่าเดี๋ยวพี่โบขอดูหน่อยนะครับว่ายังไงขอ
ได้เลย
control นิดนึง นะครับ jujutsu ก็จะเป็นไม่ใช่เป็น figure นะครับอันนี้
เป็นไรอ่ะ
ไหนดูซิเป็นไร
จะเป็นอันนี้เลยครับ เหมือนครับเขาเรียกว่าอะไรนะที่ที่แบบ
ผ้าเป็นนี่เป็นผ้าหรือว่าเป็นรูป
เขาเรียกว่าอะไรนะที่ เป็นผ้าครับผ้าแขวน
ผ้าแขวน
โอ้ใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่เลยเนี่ยใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยเนี่ย
ขนาดเท่าขนาดหนึ่งต่อหนึ่งเลยปะเนี่ย
นี่ไม่ไม่ไม่แต่ผ้าใหญ่แต่ดูจากขนาดนะน่าจะประมาณสัก
นี่รางวัลรางวัลบี
โหเท่าประตูเลยเหรอ
ประตูบ้านเลยเนี่ยแหละ
เออ เขา
เดี๋ยวประตู
ก็หนึ่งต่อหนึ่งเลยไง
ประตูก็ต้องโอ้สองเมตรได้มั้งเนี่ย
อืม
อุ้ย
โอ้อุ้ย
อยากได้อาจารย์ป่ะอาจารย์
โกโจโกโจโกโจ
โกโจ
เฮ้ยรางวัลดีเหรอ A B C D
เฮ้ย
นี่
อุ้ยอยากได้กระบอกน้ำหมีแพนด้า
แพนด้านี่แพนด้าเขาเป็นในนี่นะเว้ยเขาเป็นเครื่องรางนะเว้ย
เฮ้ยกระบอกน้ำอ่าอ่า
เออ
อ่านี่เฮ้ย
อ่าอ่า
อุ้ยมี standee
standee standee standee สวยเอาแพนดี้เอาแพนด้าแพนดี้อะไรแพนด้าเออเอาแพนด้าอ่า
standee แบบ เอาแพนด้ามาแพนด้าโคตรเท่อะอยากได้อยากได้อยากได้
นี่แพนด้าอีกแพนด้าแพนด้าแพนด้านี่
จะเอามา
F
แพนด้า
ตั้ง
เฮ้ยโอเคโอเครางวัลดี
นี่อะไร
เฮ้ยทำไมลินรู้สึกว่าลินว้าวกับรางวัลรองกันวะ
G ลาดลาด
ลาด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 อยู่ไหนลาดอยู่ไหน
ไม่นี่เมื่อกี้ไง เลื่อนเออร้านเนี่ยร้านคือตัวนี้เมื่อกี้เลื่อนขึ้นไปดูเด็อันนี้เออร้าน
อ๋อลาดลาดอยู่นี่ลาดเนี่ยลาดลาดลาด ลาดลาดไม่สนละ
เป็นไรแผ่นไม้เหรอ
อ่าเหมือนเป็นผ้ายาววะ
ผ้าเออเหมือนเป็นผ้า
ทำไมมันแบบออกแนวว่าผ้าออกแนวเครื่องเครื่องใช้ในบ้านอะ
เออช่างมันเถอะ
ของใช้ในบ้านทั้งนั้นเลยอะ
อาลุยเลย
มาลุยเลยเนาะไม่จะอยากให้ได้ครบไง
คือยังไงก็ได้ขอให้ได้ผ้า
อืม
เฮ้ยสามสาม
อืมสามจะหมดแล้ว
โกโจโกโจไม่ได้โกโจ
โกโจไม่ได้อัน้แต่อันนี้น่าสนใจห้าสองแต่ว่าพระเอกตัวเอกไปอะดิ
ไม่ได
เฮ้ยอันนี้ครบครบ
เฮ้ย แต่ว่ารางวัลแป๊บนึงนะผู้หญิงหนึ่ง
ครบ ครบ ครบ
โกโจหนึ่ง
ครบ ได้อยู่โกโจสาม
แต่ว่าเบียร์เหลือเยอะลองลองลอง
เออ
อ่าเล็งริมนี้เลยจ่ายสิครับจะรออะไร
เล็งไว้ก่อนไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้เลยเหรอหรือว่าไปดูก่อนไหม
อันนี้เลยครบสี่คนแล้ว
เออ ได้
เอาโอเคจ่ายเงินละ
อ่ะ
อืมมา
สิบใบ เป้าหมายคือต้องมีผ้าแขวน
ผ้าแขวนเท่านั้น
อ่ะ
ผ้าแขวนเท่านั้น
วิน
กูก่อน
มึงก่อน
พี่บอลก่อน
โอ้ยกูแม่งปัญหาเยอะจัง
ใบแรก แต่ใบแรกหลินไปแล้วอ่ะใบแรกที่หลินเลงอ่ะ
กูไปกลัวกันจังเลยเนี่ยกลัวจังกดเนี่ยกลัวอย่ากลัวดิวะเนี่ยกดเลยเนี่ยนักเลงพอกด
เฮ้ย อุ้ยหู
อืมมีโหลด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 
โหลดโหลดอย่างนี้นึกว่าแบบได้เป็นรางวัล F Standee เนาะ
อ่ะมาไม่เป็นไรไปไป
อ่า
ใบท้ายหลินที่หลินชอบเลงหนึ่งสองสาม
ต่อ
ฮึบ
อืมแซนดี้
standee
แล้วหลินจะเอาลองเอาอันแรกอันแรกก็มีคนกดแล้ว
โหแม่งรัวๆเลยอ่านี้แล้วกันเว้นเว้นอยู่อ่ะ โอ้โหมีหลอด
โอ
เฮ้ย
มีหลอด้อันนี้พวงกุญแจพวงกุญแจโอเค
อันนี้พวงกุญแจ เฮ้ยตาใครพี่โบต่อ
พี่โบ
ตายโบ้ดิโอ้โหจะมาแซงคิวปัดให้
เปิดไปเร็วเปิดเร็ว
รึบรึบรึบ
ที่เผลอ เฮ้ย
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 จบแล้วอ่ะว่าพี่โบจบแล้วหลินกับพี่บอลต่อ
ผ้าแขวน
เฮ้ยเหลือเหลือเหลือหกใบคนละสามผลงานต้องมา
ผลงานได้พี่โบจบแล้วพี่โบ
โกโจเอาจานดีวะ
เฮ้ยเอามาเลยมา
ได้แล้ว
ที่ก็เลย
เลยมา
โหแล้วหลินจะได้ติดกันได้ไงเนี่ยพอพี่โบได้แล้วเนี่ย โอ้ มาติดกันเลยโกโจมาโกโจ
โกโจโกโจโกโจ
อืม
โกโจ
เอ้
เอ้ย
ยอะไรวะเฮ้ย
เลิกแล้วบอล มาจบเจ็บจนแล้ว
เบาๆอะค่ะ
เบาๆโกโจ
โกโจพี่บอลจะได้เป็นเซตกับพวกเราจะได้เป็นเซตกับพวกเราอะจะเป็นจะเป็นพวกกับพวกเราเปล่า
โกโจ
มา เหี้ย
อ่ะให้บอลให้บอลให้หมดเลยโอ้เดี๋ยว
โอ้ยหมดก็ไม่หนุกดิ
ให้ก่อนให้ก่อนก่อนให้บอลบอลเบิ้ลอีกทีนึงเออ
แต่แต่เราแต่เราได้แล้วเนาะ
มันได้แล้วไม่อยากพูดเยอะ
ให้เปิ้ลอีกสองรอบนี่เหลือกี่รอบวะ
กูเหลือกี่ใบวะเนี่ย
เหลือสี่ใบอ่ะอ่ะนะดูดิ
ให้พี่บอลอีกสองรอบแล้วหลินกับพี่โบคนละรอบ
มาบอลบอลโอ้โหไม่ได้เดี๋ยวน้ำตามันไหลให้เลือกสักใบหนึ่งก่อนนะบ้าบ้า
อ่าอ่า อีกใบหนึ่งมาแล้วหลินกับพี่โบก็ battle ต่อ โกโจมา
กูว่ากูกูว่าให้มึงไหมมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำตาไหลให้ก่อน
เอาให้ได้
หลินมึงแตะๆกูหน่อยดิ
ใช้พลัง
อ้า
โกโจเว้ยโกโจ ดีขึ้นมาหน่อย อ่ะสุดท้ายแล้วพี่บอลเอาเอาให้ให้จบ
เอาไปเลยบอลจบ
เอาให้จบ
เอาให้จบบอลกูกดดันมึงละเร็ว
ผลงานผลงานต้องได้อ่ะพี่โบจับพี่บอลหน่อย
รวมพลัง
รวมพลัง
ลัง
เออ
เฮ้ย
รวมพลังเว้ยรวมพลัง
วันสุดท้ายพอดี
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเหรอเราเหิมเกริมเกินไปแล้ววันรางวัล
เหิมเกลิมอ่ะ
เฮ้ย
ใหญ่
เหิมเกลิมอ่ะ
ไหนไหนแล้วเดี๋ยวต้องต่อขาดใครรู้ว่าบอล
พระเอกปะ
พระเอกพระเอก
ตัวพระเอกเลย
อันนี้หมดเลยเหรอวะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรีบเลยรีบเลย
เอางั้นเหรอ
เอาเลยจบจบไป เมื่อกี้แผงไหนวะ แผงนี้
เอาที่พระเอกมีสามเอ้ยนี่สอง
นี่ไงเนี่ยพระเอกสองนี่ไงก็เมื่อกี้เราไปเล่นแล้วไง
มีมีสามอ่ะ
แผงนี้ไงที่เราเล่นจนหมดไงไฮ
เออมึงจะเติมอีกกี่ใบ
มึงไปเติมมึงเลือกแผงอื่นไหม
เอาแผงนี้แหละจบจบไปหลิน
เก้าใบคนละสาม
โอ้ยเวลานี้ จัดไป
มันไม่ยอมเว้ย
แต่เอาจริงนะทุกคนตอนเวลาเปิด
ตอนนี้เราต้องการอะไรครับบอล
พระเอกครับ
อืมพระเอกนะ
พระเอกเท่านั้น
ตอนนี้มาละอีกสิบกระดานเดิม
อ๋อโอเค
เราต้องการอะไรครับบอล
พระเอกครับ
รางวัล A
พระเอกรางวัล A อันเดียว
รางวัลเอ
A
A
เดียว
แล้วจบเลย
เท่านั้น เพราะเราได้ผ้าครบแล้ว
อ่ะ จบนะ จบ
กูก่อนเลย
จบนะเอาให้จบนะ
เฮ้ยอย่าเลือกใบแรกหลินหลินจองใบแรก อย่า
แม่งแบบแซก
โอ้โหโอ้โหจบแล้ว
เอ้าแล้วนี้ไม่เหลือแล้วดิ ผ้าเหลือแล้ว
จบแล้ว
มันมีมีอยู่มีโกโจ
มีอยู่แต่ครบแล้วไง
เออไอ้ลินลินกดลินกดคำๆนะโกโจใครก็ได้โอ้โหได้ผ้าแล้วสบายสบาย
เฮ้ยหลิน อยากได้กระบอกน้ำอะ พูดตรงๆเลยนะ โอ้โห
เออพวง
เออเฮ้ย
เอากระบอกน้ำ
กุญแจ
standee standee อยากได้จะได้เรียงเรียงหลายๆตัว
เฮ้ย standee ถ้าเกิดมีหมีแพนด้าก็ดีนะ
อ่าไปไปไป standee ใช่ไหม standee ไป
เลือกหมีแพนด้ากันนะเออ
standee ไป เออ
เฮ้ยแมวจี
พวงกุญแจหายไอ้เหี้ย อืม
ลองทาย
อยากได้อะไร
อยากได้กระบอก
บอกน้ำบอกน้ำ
อ๋อ
standee
เออเนี่ยแหละ
เออ
ไม่เอาอ่ะจะเอากระบอกน้ำ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กดให้บอกน้ำนะบอกน้ำนะโอเคเอาบอกน้ำให้น้องสาวหน่อย
เออเออบอกน้ำบอกน้ำบอกน้ำ อ้ายไม่เอาจี
เอาบอกน้ำใช่ป่ะบอกน้ำ
มาพวงกุญแจเหี้ย
บอกน้ำบอกน้ำ
บอกน้ำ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 อ่ะ
บอกน้ำบอกน้ำ
น้ำบอกน้ำบอกน้ำบอกน้ำ
บอกน้ำ
อ้ายไม่เอาจี เอานี่นี่ลงมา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 สุดหลีเร่งนานแล้วอันนี้ อันนี้เอออันนี้แหละ บอกน้ำบอกน้ำ
เรารวมพลังเอากระบอกน้ำกันไหม
เออ
กระบอกน้ำกดกดดิ
กระบอกน้ำ กด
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 มึงใจเย็น
บอก
กด
บอกน้
ๆบีบกูก็ไม่ได้
ำ ไม่ได้เรื่องนะพี่โบ
มึงนี่ไม่ได้เรื่องแล้วมึงหมดแล้วพี่โบ
มึงจะกระบอกน้ำมาแล้วนี่มึงลุ้นกระบอกน้ำกันเหรอเนี่ยอันนี้ตรงกลางเลยของทุกสิ่งสรรพสิ่ง
อ่าไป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 เอาบีบบีบบีบมัน
เฮ้ยจีมึงเก็บจีไปนักหนา
พี่โบมึงพอ <laughs> พี่โบมึงเก็บทีแบบว่า ไอ้เหี้ย
หมดยัง
นะไปจัดบอกน้ำใช่ป่ะไปเออบอกน้ำไปเลย
บอกน้ำบอกน้ำ
เอ้า
เหี้ยเอ้ย
เอาบอกน้ำไม่เอาแล้ว
เอา พอพอแล้วจบแล้วจบแล้วมันจบแล้ว
หมดแล้วดิ
โหได้กี่ผืนแล้วเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
ห้าผืน
อืม
หมดจบ
ห้าสิบใบได้รางวัลใหญ่สอง
วันนี้ก็บ้องบอกก่อนนะครับว่าได้ครบ
อืม
ครบไม่พอได้มาเกินผืนนึงด้วย
อ่า
นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าผืนมันใหญ่ขนาดไหนความตื่นเต้นมันยังไงที่เราอุตส่าห์ทุ่มเทในการเล่นครั้งนี้มาเดี๋ยว
อ่ะ
ค่ะ
เราไปดูกันไป
ไป
ไปค่ะ
สินค้าเราก็มาจนได้
มาครับ
มาของมาจากญี่ปุ่นแล้ว
กล่องใหญ่เหมือนเดิมอลังการเหมือนเดิมที่เราได้บอกเลยมือเทพมากอะครับ
น้องๆดูนะครับกดกระดับได้ทุกตัวละครเลยครับบอกก่อนว่าเราเล่นนี่ได้ของจริงๆนะไม่ได้ว่าเป็นได้ตามกดตามเว็บเว็บแล้วแบบเอ้ยได้แลกเป็นอย่างอื่นไม่มีนะส่วนใหญ่
ส่งมาเลยพี่โบของจริงๆเป็นยังไงอะครับ
เอาเอารางวัลอื่นก่อนนะยิบยิบย่อยๆก่อนนะน้องเหลน
นี่มีแพนด้าปะ
ลองไปดูก่อนไป
มีแพนด้า อ๋อนี่ฉาก ในฉากต่างๆเนาะ เดี๋ยวซูมเอาแล้วกันนะ เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
เลือกไม่ซ้ำนะรู้สึกจะเลือกไม่ซ้ำเลยอ๋อมีซ้ำ <laughs> อันนี้ซ้ำ
มันมีแบบแค่นี้ละมั้ง
เออพี่มันมีแปดแบบป่ะ
เราเล่นเยอะ
<laughs> เราเล่นเยอะ
มา
นะก็จะได้ประมาณนี้ตามที่ทุกคนเห็นนะคะ
อันนี้ ต่อมา
พออะไรที่เป็นการ์ตูนนี่หลินตื่นเต้นมาก
แบบ F เป็น standee ครับ
เอาเหรอซูมเหรอ
เออเลือกหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ
แพนด้าฉันล่ะ
ได้ได้แต่ทำไมมันสุ่มเหรอ เนี่ยเนี่ยได้เกียวโตหมดเลยแล้วก็ได้ได้ได้ตัวร้ายมาอันหนึ่ง
เนี่ยแยกมาตัวร้ายอันหนึ่ง
ทำไมกูได้เกียวโตหมดเลยวะอ่าอ่ามีอันนี้มา
มีอีกปะ ไหน
อ่ากระบอกน้
นางเอกเหรอ
ำไม่ใช่นางเอกเขาเป็นเพื่อนพระเอกเรื่องนี้ไม่มีนางเอกหลินใจเย็น <laughs> ตัวเอกผู้หญิงเรื่องตัวเอกผู้หญิง
หันหน้ามาก่อน
แกะแกะเลยไหมลูก ง่ายกว่า
อืม
<laughs> หนูจะหมุนทำไมเนี่ยเนี่ย
<laughs>
เนี่ย นี่
มาต่อ
โอเคนะ
โนบาระ
สวยสวยสวย
อืม
นี่
สวยงาม
โอ้โห มาต่อครับน้องหลิน
ลินอ่านถูกปะวะโนบาระกู กูจิซากิ
สุดท้ายละมา
อันเนี้ยแหละ
โอ้โห ตอนแรกอ่ะคิดว่านึกว่าจะมีแกนกลับออกมานึกว่ามีแกนแบบว่าเอาไว้แขวนได้เลย
อาจารย์ มีไหม
ไม่มี หนึ่งสอง
เราต้องทำแขวน
สามสี่ห้าอ่ะเราเดี๋ยวเราเราให้ดูก่อน
เฮ้ยหรือว่ามันอาจจะเป็นหมอนข้าง
อ่ามาดูลายก่อนว่ามีลายใครบ้างมีอาจารย์
อ่า
อ่ามีพระเอกมีเพื่อนพระเอกเพื่อนตัวเอกหญิง
พระเอกเพื่อนพระเอกอ่ะเพื่อน เพื่อนพระเอกเหมือนกัน
มันเป็นผ้าแขวนครับเดี๋ยวแกะมาให้อันเดียวอันหนึ่งเลย
อ่ะเราได้มาทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่แบบแล้วก็แบบซ้ำอีกหนึ่ง
อ่าเดี๋ยว แล้วก็ อ่าเดี๋ยวเรามาลองแกะดู
นะ ได้อาจารย์มาอีกหนึ่ง
ว่าสูงเท่าไหร่ยังไง
เฮ้ยเผื่อเราไปทำหมอนข้างได้
อืมอาจารย์โกโจเนี่ยแหละมาเลยมาลูก
อาจารย์โกโจ
ใหญ่ไม่ใหญ่เดี๋ยวดู โอ้โหดีว่ะ
โอ้
มันเป็นภาพโอ้โห
โหโห อือหือ อือหือ
โอ้โหโอ้ แล้วจะแขวนยังไงเนี่ย
แต่ผ้าเนื้อผ้าก็ดีนะ โอ้โหสูงกว่าพี่โบอีก <laughs> หนึ่งหนึ่งเลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราเอาลงมาหน่อย
หนึ่งหนึ่ง นี่นะอ่ะให้ขึ้นนะขึ้นนะจากระยะนะเอางี้นะหนึ่งสองดูความสูงนะครับแค่ผืนเดียว
เออ
โอ้โหสูงมากครับ
สูงมาก
โอ้ไม่ไหว
เฮ้ยเอาไปทำ
เนี่ยแต่มันแต่มันแขวนยังไงสิงงอ่ะ
เฮ้ยลินมี
จริงจริงๆมันน่าจะมีที่ม้วนๆนะเราไปแขวนสูงนะแต่แบบไม่ได้แขวน
ก็เหมือนเขาแบบให้เอามาแบบแปะอย่างเงี้ยเออแปะไว้ก็ได้หรือว่าเผื่อแบบคนญี่ปุ่นสาวๆเอาไปทำเป็นแบบหมอนข้างอะไรอย่างเงี้ยเย็บเข้าไป ปิดมันก็พอดีอะเนาะ
อ๋ออ๋อ มุมหมอนข้างได้ด้วย
เออมันถ้าเกิดมันเย็บปิดมันก็พอดีใส่เข้าได้พอดี
วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ขอย้ำอีกครั้งนะครับอันนี้นะครับถ้าจะเล่นเนี่ยต้องมีที่อยู่ญี่ปุ่นเท่านั้น
ใช่
ไม่งั้นจะเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีที่ส่งไม่ไม่สามารถส่งที่ไทยได้นะครับ
ใช่ นะ บอกเลยว่านี้เราได้มานี่คือเพราะว่าเรามีที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ส่งมาที่ไทยอีกที
อ่า อ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับน้อนๆ
ค่ะ
การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ
ชึบชึบ
คิดดีๆก่อนจะทำอะไรนะครับอันนี้ย้ำเสมอนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับตอนหน้าเป็นอะไรมาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีคร
นี่ สัวัสดีค่ะอ้ายอาจารย์ค่ะ
บ